สวัสดีครับร้านอาร์มเกษตรยนต์ครับวันนี้มีโรตารี่เก่าญี่ปุ่นเมตรสี่สิบห้ามาเสนอขายหนึ่งตัวนะครับตัวนี้เป็นใบเคียวครับผมใบสวยใบเต็มนะครับ นี่ครับใบเต็มปิบเลย นะครับ ใบครบนะครับหมุนใช้งานปกติเลยนะครับนี่ครับ หมุนใช้งานปกติเลยครับผม นะครับ นี่ นี่มีซึมเล็กน้อยนะครับตอนขนย้ายทีแรกไม่ซึมนะพอผมเข็นมามันกระแทกมั่งอะไรมั่งมันก็มีซึมบ้างนิดหน่อยนะครับ ประมาณนี้ครับผม ชุดนี้เราแปลงหูให้แล้วจริงๆมันมาทีแรกมันเป็นระบบปากนกแก้ว นะครับจะใส่ได้ตรงรุ่นอย่างเดียว แต่อันนี้ก็คือใส่ได้ทุกรุ่นนะครับแปลงให้แล้วเรียบร้อยนะครับแปลงหูใส่ ใส่หูข้างแล้วก็หูแขนกลางนะครับ ทำให้แล้วเรียบร้อยราคาขายครับ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทโรตารี่ญี่ปุ่น ใบเคียวนะครับความกว้างอยู่ที่หนึ่งเมตรสี่สิบห้าเซนนะครับ นี่ครับสวยๆประมาณนี้เลยครับสีเป็นสีเดิมๆนะครับเป็นสีเดิมนะครับมี locking ให้ นะครับ locking มี locking ให้นะครับ ตีดินแห้งดินแข็งสบายนะครับเผื่อใครเอาไปตียอดข้าวโพดข้าวโพดนะครับ ตีปลูกพงปลูกผักอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่ครับหัวเกียร์เป็นหัวเกียร์ใหญ่แล้วนะครับ หัวเกียร์ใหญ่ก็เปิดซ่อมได้นะครับสำหรับหัวเกียร์ จุดนี้หมุนได้นะครับเป็นเป็นตัวหมุนนะครับเอาไว้ปรับตั้งล้อ ให้ตีลึกตีตื้นนะครับ นี่ครับ ชุดนี้ก็เป็นโซ่นะครับไม่ได้เป็นเฟืองนะครับซ่อมง่ายถ้าเป็นโซ่นะครับโซ่หย่อนแล้วก็ตึงเอาได้ อ่าอารมณ์เหมือนโซ่มอเตอร์ไซค์นะครับตัดแต่งได้ง่ายนะครับ ประมาณนี้ครับ นี่ครับ ยอยเป็นยอยแบบนี้ครับผมนะครับ ยอยเป็นยอยเดิมมานะครับ ประมาณนี้ หมื่นสามพันห้าร้อยบาทนะครับไม่แพงราคานี้โรตารี่ญี่ปุ่นเลยนะครับสวยๆ นะครับ นี่ ประมาณนี้ครับผม ท่านใดที่มองหาครับ เบอร์โทร ศูนย์ หก สาม แปด สาม เจ็ด ห้า ห้า เก้า สอง ครับมาดูของได้ที่ร้านอาร์มเกษตรยนต์นะครับอยู่ชัยบาดาลลพบุรีครับผม ฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ